เพิ่งได้เพิ่งได้ ว้า ได้แล้วเว้ยเพิ่งได้เมื่อกี้ได้จากตรงออฟฟิศแล้วก็ขึ้นมาผมเอ่อผมขึ้นมาเอาของแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปใหม่ผมต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยววันนี้ ถือโอกาสถือไปด้วยเลยแล้วกันนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวนอกสถานที่กันบ้างดีกว่านะครับไป let's go let's go อันนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในมหาลัยกัน ตอนนี้อยู่มหาลัยรังสิตนะครับ ผมเรียนที่นี่ ไง สวยงาม มหาลัยก็ใหญ่โตดี เดี๋ยวเข้ามารีวิวในนี้แหละ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ผมต้องเข้ามาทำธุระในนี้ นี่ก็เดินออกมาจากหอ หอผมอยู่ หออยู่ข้างนอกอ่ะ ไม่ไกลจากนี่มาก รอเลยรอเลย วันนี้เท่าไหร่ สิบสองยี่สิบหก รอเลยครับ ตัวอะไรไม่รู้แต่กูรอ ซื้อหมดอยู่ดี <laughs> ยังไงกูก็ซื้อหมดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือของ Imperial Dragon อ่า ดูแป๊บว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่มันต้องบิดได้ปะวะ นี่มันต้องบิดได้ปะ เชี่ย ยิ่งรุ่นใหม่มันยิ่งแบบไฮเทคขึ้นอะ <laughs> มันยิ่งมีอะไรไฮเทคขึ้นเรื่อยๆ เออเออเออ ขอดูหน่อยดิ ใส่เป็นไงวะ มันไม่มีเหล็กให้เพราะว่ามัน เออ นั่นแหละ ก็มันไม่มีเหล็กให้ไง โอ้โห ล็อกแม่งกระโปกมาก <laughs> น่าจะตายง่าย เอาให้ไม่ไม่ใส่อันนี้แน่นอนอ่ะ กูบอกเลย เดี๋ยวเตรียมคอมโบที่ใส่มา เตรียมคอมโบมา ไหนดูดิ อุ้ย เชี่ยล็อกแม่งกระโปกจริงว่ะ เฮ้ย ล็อกแม่งห่วยกว่าร่างแรกอ่ะ ดูดิ เฮ้ย เชี่ยหลุดแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย ชิบหายแล้วกูต้องใส่นี่ไงเลย สงสัยกูต้องไปใส่นี่ว่ะ แดช <laughs> ต้องไปใส่แดชจริง ชิบหายแล้วกู อุ้ย ล็อกก็มันกระโปก โอเค เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ดีกว่า มา ขอเวลาแป๊บ ติดโคตรยาก <laughs> ติดยากจริงอันนี้ งงว่าติดมันคืองงว่ามันต้องติดตรงไหนอ่ะ มันต้องดูรูปกล่องไว้ด้วย ยังงง ผมเพิ่งเห็นเว้ยว่าไฮบริด อันนี้เป็นแดชว่ะ แม่งเป็นสีแดง เชี่ย แต่ว่าล็อกมันยังกระโปงอยู่เลยอ่ะ ใช่ ผมใช้นี้ไม่ได้ละ มันล็อกห่วยแตกเกิน ก็อันนี้ก็เหมือนกับของไฮบริดของ Genesis อ่ะ แค่มันเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นแดชแค่นั้นเอง นอกนั้นก็เหมือนกันเลย ไม่มีอะไร นี่ก็มีเสียงเห็นไหมฮะ มีเสียงวีดเหมือนไอแปรงสีฟันไฟฟ้า เคยได้ยินไหม โคตรเหมือน มีแค่นี้ไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวใส่นี้ไปก่อน ผมไม่ชอบไฮบริดเว้ย ผมเคยเล่นแล้วผมไม่ชอบ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเล่นให้ดู เอาไฮบริดมาเล่น เออ ก็สวยดี หน้าปัดมันสวยมากเลยเว้ย แต่แม่งแบบ ล็อกมันห่วยอีกแล้วว่ะ เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ ดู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  เห็นไหมแม่งหมุนสวยมากดูดิ หมุนสวยจริง เดี๋ยวไปเล่นในห้อง <laughs> นี่ไม่มีที่เล่นเห็นไหม มันเป็นสนามหญ้า เดี๋ยวไปเล่นในห้อง เออ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ ว้าวเอามาด้วย <laughs> จะได้สีเข้ากัน ดู นี่อย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่างเฟี้ยวอ่ะ ว้าโคตรชอบ เออ กูได้รูปปกแล้วเว้ย แปะ ถ่ายรูปก่อน เฮ้ยชอบชอบ โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันในห้อง เดี๋ยวจะได้ไปหมุนให้ดูนะครับ โอเค พอแล้วเว้ย กลับมาห้องละนี่ นะเดี๋ยวมาลองกัน เราใช้ตัวนี้นะครับ ตัวกี้ขวัญชัยมหาชน <laughs> มา กู กูทูตก่อนเลยตัวกี้เนี่ย มึง ทูต เอาตามด้วยนี่ ไปเลย Imperial Dragon โอ้โอ้โอ้หมุนละหมุนละ เฮ้ยสีสวยว่ะสีเขียว โอ้ยน่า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 เพราะบอกแล้วว่าล็อกมันห่วยมาก เชี่ยกูว่าล็อกวอลคิรี่กระจอกกันนะ ชิบหายเจอ Imperial Dragon เข้าไปนี่ ล็อกวอลคิรี่นี่ดูแก่งกว่าขึ้นมานิดนึงอ่ะ <laughs> นี่กูขนาดใส่แดนแล้วมันยังแตกเลยเหี้ย โอ้ย กูไม่ใช้อันนี้แน่ๆบอกเลย <laughs> นี่เดี๋ยวใช้อันนี้ แล้วก็อันนี้เว้ยเมื่อกี้กูลองแล้วแม่งอย่างดี กู กูวิจัยมาเรียบร้อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดู เดี๋ยวมาดู ล็อกแม่งห่วยจริงดู เชี่ยล็อกแม่งอย่างห่วยอ่ะ นี่วอลคิรี่ไม่ได้ใส่แดดนะ เดี๋ยวลองดูแบบใส่แดด ดูนี่จะเป็นยังไง น่าจะแข็งมาก หูโคตรแข็งกูบอกแล้ว เป็นไง เชี่ย เชี่ย Imperial Dragon มึงอะไรของมึงเนี่ย จบแล้วมึงไปอยู่กับไปอยู่กับวอลคิรี่ไป โอเค มา เดี๋ยวกูลองก่อน เออ มาเฮ้ยดับดับแม่งตีอย่างแรง โคตรเอาโหหมุนสวยมากอ่ะหมุนสวยมากผมต้องหาอีกตัวแล้วว่ะผมทำตัวนี้พังแน่นอนอ่ะแม่งเป็นรอยเละแน่นอนเดี๋ยวต้องหาอีกตัวละ <laughs> เจ๊ง เจ๊งแน่นอน เออนี่นี่เดี๋ยวลองอันนี้ลองอันนี้ ตัวนี้นี่อึดมากเลยนะบอกเลยโคตรอึดอ่ะตัวนี้แม่งแม่งโหดมากอ่ะบอกเลย แม่งอึดสุดๆเพกาซัสของไอ้ จี ที อ่ะอึดมากอึดอึดใช่ไหมมึงอึดใช่ไหมมึงโดนโดนตัวใหม่เล่นเล่นงานแน่นอน เออ ดูดิเออเอ้ยเอ้ย เชี่ยแพ้แพ้โอ้โห กูบอกแล้วแม่งอึดเกินเชี่ยเพกาซัสแม่งโคตรอึดเชี่ยแพ้ว่ะโหแพ้ว่ะ โอ้โห อ่า เอาตัวอะไรขออีกตัวขออีกตัว เอา เอาอะไรดีวะ ขี้เกียจเอาหมุนซ้ายอ่ะ <laughs> มันต้องสั่งที่ชุดอ่ะกูขี้เกียจเอานี่ดีกว่าตัวโปรดตัวใหม่ของกู ตัวโปรดตัวใหม่ของกูเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่ชุด เอออันนี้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  อันนี้เอ้เจเนซิส เปลี่ยนตูดแล้วเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอะไรวะแซปเหรอเซปอะไรสักอย่างเนี่ยของไอ้ฮาเดสอะลืม มา กูชุดไอ้นี่ก่อน น่าจะน่าจะชนะแน่นอนว่ะหมายถึงว่า Imperial Dragon นะ โอ้โหน่ะกูว่าแล้วไม่ตีแรงมากโอ้ยสนามสั่นสนามสั่น โอ้โห ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบอุ้ยเชี่ยเจ็บมือขออีกรอบขออีกรอบกูชุดตัวนี้ก่อนได้ไหม มันต้องชูพร้อมกันเว้ยเพราะว่าอันนี้มันมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียว ไอไอเนี่ย Volcanic มันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นเออ โอ้ยชอบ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 อันนี้กูใส่ combo เนี้ย <laughs> กูใส่ combo เนี้ยที่จริงอยากได้ combo นี้มากกว่าเพราะว่าอันนี้มันดีกว่า Volcanic แต่ว่ามันไม่ใช่ dash ไงแล้วก็ นั่นแหละล็อกมันกระจอกมากตายแน่นอน ไม่ได้ว่ะต้องใส่ Volcanic ไปเพราะว่าเป็น dash ดู ว่าไงล่ะ อ๋อยังสวยสีโคตรเข้าสีแม่งสวยจริง สีแม่งสวยจริงว่ะเชี่ย ผมชอบมันหมุนสวยมากเลยผมชอบขออีกทีขออีกทีเอ้ยเอานี่ดีกว่าตัวร้ายใหม่ <laughs> ตัวร้ายใหม่ ตัวร้ายใหม่ ในการ์ตูนมันยังไม่สู้กันกูกูสู้โชว์เลยตรงนี้ <laughs> มา อุ้ย <laughs> แม่งไม่ติดอีกอะทีทง นั่นน่ะนั่นน่ะ ทีทงกูชุดชุดชุดสิวะ เออ อะไรวะเป็นอะไรของมึง เป็นอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันได้ตีเลยอ่ะเดี๋ยวมันได้ตีเลยเอาไหมไอ้บ้า เหมือนลงช้าไปอ่ะ เหมือนกูลงช้า อุ้ยเกือบตายว่ะเมื่อกี้เกือบตาย Imperial กูเกือบตาย อ่า นี่น่าจะได้แล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเอ้ยแม่งโดนนี่มันเด้งออกมา <laughs> ชอบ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 โอเค เอาไว้เท่านี้แล้วกันเยอะละ Imperial Dragon นะครับเดี๋ยว รอตัวหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาตี เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปตีกับตัวอื่นเล่น <laughs> ชอบชอบโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ผมกำลังจะเข้าช่วงปลายภาคในไม่ช้านี้แล้วก็กำลังจะปิดเทอมนะครับปิดคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยกำลังจะเดือนธันวาแล้วใช่ไหมจะวันเกิดกูแล้วด้วย เออ อีกอีกเดือนหน้าเนี่ยวันเกิดกูแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวถ้าหายไปสักพักก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์การบ้านให้หมดนะครับ ก่อนที่จะปลายภาคเดี๋ยวกูตกอีก เออ ปีที่แล้วกูตกมาวิชาหนึ่งไอ้เหี้ยโดนด่า โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เย้